สระเอฝึกอ่านสระเออกับพยัญชนะไทย44ตัวกอเออเกิดขอเอเขิะขอเออเขอดขอเอเขขอเกิะ คอเออเคคอเออเคงอเอ่อเงะจอเอ่อเจอชอเอเจอ ชอเอเชออเอเซอชอเอเชยอเยอดอเเด ตอเออเตอทอเออเธอทอเออเธทอเออเธนอเอเน ดดเอเดตอเอเตทอเอเอทอเอเทอเอเ นอเอนบอเอะเบอปอเอะเปอออะฟอเอฟอพออ ฮะอฟอเอเฟอพอเอเพอมอเอเมะยอเอเยอะรอเอเรอะ รอเอเละวอเอเวสอเอเสอสอเอเสอสอเอเสอ หอเออหออเออเลอะออเออเออหอเออเหอ